เราจะมาแต่งหน้าอาหมวยกันใช้รองพื้น เอบีน่า ป้าบหรือว่าเราจะลองแต่งเบอร์1ข้างหนึ่งเบอร์2ข้างหนึ่ง ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทาคือตึบ เอบีน่าเบอร์1ข้างนี้นะคะนี่ แท็บไปเลยเอบีน่าเบอร์02กับเบอร์01ก็มันได้ทั้ง2สีผิวคือใครที่แบบอยากได้ความแบบ neutral ก็เบอร์02ถ้าเกิดอยากได้ความแบบเฮ้ย bright ขึ้นหน้ากระจ่างใสขึ้นก็เป็นเบอร์01กันน้ำไหม พอโดนน้ำแล้วคือหน้าก็คือยังอยู่สภาพที่มันแบบโอเคอันที่มุกทารองพื้นเอบีน่าใช่ไหมไม่ได้ทาแป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นทับอีกรอบนึงเลยนะโดนน้ำแล้วก็ซับให้แห้งไม่เป็นคราบสงกรานต์นี้รองพื้นเอบีน่าคือแบบคู่ควรมากๆลองหาตามดูนะคะ